จอดอยู่สองคันยังขายไม่ออกมาเพิ่มอีกคันนึงแล้วครับผมกับเจ้าคันนี้ครับผม Triumph Trident หกหกศูนย์ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วกับ ThunvaOfficial และคันข้างหน้าของผมนะครับนั่นก็คือ Triumph Trident หกหกศูนย์ นะครับต้องบอกก่อนเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายยากนะขายยากมีกี่คันก็มีจอดอยู่นานนะเพราะว่าต้องรอลูกค้านะลูกค้าที่ถูกใจจริงๆนะที่จะ มาจัดพวกนี้ไปนะครับก็บอกเลยว่า เอาไปขี่ทีนะจอดอยู่สามคันนะตอนนี้นะครับคันนี้ก็เป็นคันใหม่ที่เข้ามานะครับไม่นานมานี้เองนะครับนะฮะ มาดูของแต่งกันก่อนดีกว่านะครับคันอื่นๆไม่ได้แต่งอะไรมากนะมีอยู่คันหนึ่งนะครับ สีนี้สีเดียวกันนะมี Quick Shifter นะคันนั้นเดี๋ยวไปดูรายละเอียดนะ ส่วนคันนี้นะครับมาดูใกล้ๆดีกว่านะครับคันนี้ก็ เปลี่ยนยางมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นตัว Rosso สามไม่ใช่ Rosso สาม Rosso สองนะครับนี่ นะเป็นยาง Rosso สองใหม่กริบนะเหมือนเหมือนเพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานนะครับนะกับการหม้อน้ำแต่งมาให้นะครับ การเบรกการคลัตช์นะครับเป็น ซี เอ็น ซี นะครับตรงรุ่นนะครับ Triumph อ่า แล้วก็มาที่การล้มครับผม การล้มนี่คือการล้มศูนย์เลยนะตัวนี้น่าจะแพงนะมีตำหนินิดนึงนะครับก็คือมีรอยล้มแปะนะครับแล้วก็ ครอบแคลงนะครับผม นะมาที่แหลกหลัง นะครับซื้อกล่องมาติดได้เลยนะตัวนี้นะครับมีถาดมีแหลกมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ประมาณนี้ละกันนะฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่มีตำหนินะ ไม่มีตำหนิล้มแปะนะครับมีนิดเดียวนะนะใครไม่ซีเรียสก็จัดไปนะครับมาดูเลขไมล์กันก่อนดีกว่านะครับ อันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่แค่ อ่า หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบเก้าโลเท่านั้นนะครับอันนี้ น้ำมันใกล้หมดนะมาฟังเสียงเครื่องยนต์ดีกว่า นี่ท่อเดิมๆนะมันก็จะเงียบๆหน่อยนะครับเสียงสไตล์ Triumph มันก็จะประมาณนี้ อ่ากับราคาเร้าใจหน้าร้านเราเปิดเพียงนะครับหนึ่งแสน เก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับซื้อสดลดได้อีกจัดไฟแนนซ์ก็ ต่อรองกันได้นะรายละเอียดเดี๋ยวผ่อนเดี๋ยวรอชมได้ที่ใต้คลิปนะครับนะโดยรวมก็คือบอกเลยว่าสวยนะครับเอาไปก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะครับเติมน้ำมันขี่หล่อๆอย่างเดียวเพราะว่าเรามีรับประกันเครื่องยนต์หนึ่งเดือน หนึ่งพัน โลก่อนส่งมอบเนี่ยเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง service ให้พร้อมใช้งานเอาไปเติมน้ำมันขี่หล่ออย่างเดียวสำหรับวันนี้หมดเวลาของ ThunvaOfficial แล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าแล้วก็ live stream หน้าเราจะพาท่านไปรีวิวรถรุ่นไหนกันอีกก็ฝากติดตามกันด้วยเราเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปตัวนี้เป็น X-Max สีเทานะ ปีน่าจะเป็นปียี่สิบนะ คันนี้สวยนะ เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย